รบอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ตลอดจนยอมพลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ จากศัตรูที่รุกรานแผ่นดินไทย ทั้งนี้วันดังกล่าวมีที่มาจากเหตุการณ์ที่ทหารเรือไทยได้ทำยุทธนาวีที่เกาะช้าง ระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยกำลังทางเรือของไทยที่รักษาการอยู่ในขณะนั้นประกอบด้วย เรือหลวงธนบุรี เรือหลวงชลบุรี และเรือหลวงสงขลา ภายใต้การบังคับบัญชาของนาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ ผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรี แม้ว่าทหารเรือไทยจะเสียเปรียบด้านกำลังรบอย่างมาก แต่ก็ได้ต่อสู้อย่างสุดกำลัง จนต้องสูญเสียเรือรบทั้งสามลำ พร้อมชีวิตนายทหารและลูกเรือรวมทั้งสิ้น สามสิบหก นาย รวมถึงนาวาโทหลวงพร้อมวีรพันธ์ แต่เป็นที่น่าภูมิใจว่าด้วยกำลังทางเรือของกองทัพเรือไทยในขณะนั้น สามารถทำให้ข้าศึกได้รับความ